เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube คนดูทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามคลิปนี้ไปด้วยนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับเอายังไม่ไปนะทุกคนนะ <laughs> เอาก็สวัสดีอย่างเป็นทางการด้วยนะครับผมก็วันนี้มาเล่นนี่เป็นรถไถคูโบต้านะเป็น B2740S ก็คือคูโบต้าน้องส้มชีสนั่นเอง <laughs> ก็เป็นตัว 27 แรงม้าก็คูโบต้าเนี่ยประเภทรถไถเข้าร่องอ้อยเนี่ยมันจะมีอยู่ 3 ประเภทนะถ้าผมจำไม่ผิดมันจะมีตัว 21 แรง 24 แล้วก็ 27 ก็คือ 27 นี่ก็จะเป็นตัวแรงม้าเยอะสุดของสำหรับคลาสเล็ก ก็ไม่งงกันเนาะ <laughs> โอเคครับผมก็วันนี้เนี่ยเราจะพาเจ้าน้องส้มจี๊ดคันนี้ไปปั่นร่องอ้อยกันนะทุกคนนะก็อยู่กับ map บราซิลอีกเช่นเคยครับผมนี่ก็มาเล่น map นี้บ้างช่วงนี้อาจจะห่างหายกับ map ไทยหน่อยนะทุกคนนะก็อยู่ในอันนี้ขอ spoil ไว้ก่อนนะอยู่ในช่วงแอบทำอยู่ <laughs> ก็วันนี้น้องส้มจี๊ดของเรานี่คันเล็กมากเลยดิตะมุตะมิ <laughs> ก็ใส่หางปั่นร่องอ้อยนะทุกคนนะก็หางตัวนี้ก็ประมาณเมตรกว่าก็ประมาณเมตร20ประมาณนี้ครับผมความกว้างเพราะว่าร่องอ้อยเราก็มันยังไม่เป็นร่องหรอกเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปปั่นพวกวัชพืชพวกหญ้าออกด้วยนะเพราะว่ามันจะมาแย่งสารอาหารจากอ้อยเราก็ต้องไปปั่นเขาออกส่วนรถไถคันใหญ่ก็จอดอยู่ข้างหลังนะทุกคนนะ <laughs> คันนี้ก็จอดงานก่อนก็เป็นคูโบต้าพี่ใหญ่ส่วนวันนี้เราจะเอาน้องเล็กไปครับผมนี่ไปเดี๋ยวเราจะออกงานกันเลยครับผม นี่ฟังเสียงฟังเสียง โอ้โหเสียงนี่เอาจริงนะทุกคนนะเสียงเนี่ยมันจะเหมือนแบบตัว27แรงมากคันที่ผมขับเลยอ่ะใครที่ยังไม่ดูก็ไปดูกันได้นะก็พิมพ์ไปใน YouTube นั่นแหละในค้นหาในช่องผมก็ได้มันจะชื่อว่าน้องส้มจี๊ดนั่นแหละเป็นตัว27แรงเลยอ่ะใครยังไม่ดูก็เข้าไปดูได้เลยนะครับผม <laughs> ก็ล้อเล็กมากทุกคนดูดิล้ออย่างเล็กเลยนะ <laughs> สำหรับเข้าร่องอ้อยเลยครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเอาหางขึ้นเลยโอเคนี่เอาหางขึ้นเลยครับผมไป เลยครับโอ้ภายในก็จะประมาณนี้นะก็ยังไม่เสร็จ 100% เท่าไหร่ยังไม่ได้ให้น้องๆได้ดูกันโอเคครับผมไปเลย นี่ โอ้โหอย่างจวดเลยทุกคน <laughs> ความเร็วก็จะประมาณนี้นะวิ่งประมาณ22นะทุกคน ไปเลยครับผมไปเลยครับโอ้คันเล็กมากเลยดูดิ <laughs> เล็กทันรัตตะมุตะมิคันนี้ก็ ต้องขับดีๆนะพยายามอย่าไปลงตรงทางที่มันเอียงก็เพราะว่ามันจะคว่ำได้เพราะคันจริงก็เหมือนกันแหละทุกคนก็ถ้าเราไปทางเอียงมากนะคว่ำเลยนะเพราะว่ามันเล็กแล้วมันสูงมันจะคว่ำง่ายนิดนึง <laughs> โอเคครับผมไปนี่ โอ้ถ้าเป็นรถใหญ่มานี่วิ่งนี่เต็มทางแล้วนะทุกคนนะแต่เป็นรถเล็กมาดูดิ <laughs> ยังไม่ถึงครึ่งทางเลย โอ้สะพานไม้นะทุกคนนะเราต้องระวังนิดนึงโอ้ดูล้อดิดึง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  <laughs> โอ้ดูดิ ถ้ารถใหญ่มันจะเหยียบตามแผ่นไม้สองฝั่งเห็นไหม <laughs> มันก็เลยจะไปได้ง่ายๆหน่อยดูคันนี้ดิ <laughs> โอ้โอ้โอ้ระวังลูกพี่ <laughs> ดูล้อดูล้อโอ้ลำบากมากทุกคนนะถ้าข้ามสะพานไม้แบบนี้ โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวหางปั่นเดี๋ยวผมจะไปใส่ตรงขาสกีด้วยนะมันจะเป็นตัว รองหางปั่นอยู่ข้างล่างนั่นแหละก็คือแบบเป็นขามันนั่นแหละเรียกง่ายๆ คือแถวบ้านผมเรียกว่าขาสกีนะทุกคนนะ สวัสดีครับผมนี่เดี๋ยวเราจะข้ามทางรถไฟข้างหน้ากันเลยนะครับผมโอ้ลูกพี่ครับ ถ้าขับเท่มาก <laughs> โอ้ข้ามได้ไหมเนี่ยโอ้ได้อยู่นะทุกคนนะ <laughs> มีใครอยากให้ผมเอาน้องส้มจี้คันนี้ไปแต่งไหมอ่ะใครที่อยากให้ผมแต่งก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะเดี๋ยวผมจะแต่งให้ดูเลย ก็ถ้าแต่งผมคิดว่าแต่งก็น่าจะโอเคนะน่าจะเท่เลยแหละ <laughs> สวัสดีครับผม โอ้นี่ไงไร่อ้อยอันนี้เราไม่ได้มาปั่นไร่นี้นะเราจะไปปั่นไร่ข้างในนะทุกคนนะ นี่เดี๋ยวเราจะเลี้ยวข้างหน้าเนี่ยโอ้ประเด็นคือจะข้ามทางได้ไหมเนี่ย ทางมันเล็กเกินดูดิ <laughs> โอ้โห ข้ามได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวนะโอ้สวยแล้วลูบี้ <laughs> เดี๋ยวลองให้มันตรงก่อนเล็งให้มันตรง โอเคโอเคอุ้ยทุกคนผมว่าไม่เสี่ยงดีกว่าวะ <laughs> ล้อมันก็ตกแล้วแค่นี้ เดี๋ยวผมว่าผมไปลงข้างล่างแล้วกันนะทุกคนนะ โอเคครับผมจะลงทางนี้แล้วกัน นี่โอ้โหดูดิลุยน้ำไปเลยไม่เป็นไรครับผม เรามันสายลุยอยู่แล้ว <laughs> นี่ก็ ทุกคนจำแปลงนี้ได้ไหมแต่ก่อนผมเอารถไถมาไถตรงนี้แหละกับพี่ก๊อตก่อนตอนนี้ก็ปลูกอ้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> ไปเลยครับผมไปเลยครับไปเลยครับ นี่เราจะมาปั่นไร่นี้นะทุกคนนะข้างในนี้เลย ครับผมถึงแล้วนี่ไร่อ้อยของเรานี่ก็เป็นอ้อยที่ปลูกใหม่เหมือนกันก็เพิ่งโตนะก็เป็นอ้อยที่ปลูกได้ไม่นานนะทุกคนนี่เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมจะมาปั่นไร่นี้ต่อนะเดี๋ยวอันดับแรกเนี่ยเราจะมาปั่นแปลงนี้ก่อนเอาจริงก็หลักการที่ควรปั่นก็จะควรปั่นแบบตอนที่มันยังไม่โตหรอก <laughs> แต่วันนี้เราจะพาไปลุยไงลุยป่าอ้อยเลยไงทุกคน นี่ไปดูกับผมว่าจะเป็นยังไงนะเอาเดี๋ยวทางลงอยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> โอ้ทางลงหายไปทุกคนเดี๋ยวผมหาทางลงแป๊บหนึ่งนะ โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะปั่นเก็บขอบก่อนนะอันดับแรกผมขออนุญาตปั่นเก็บขอบก่อนละกัน นี่เดี๋ยวกดปั่นเลย เสียงจะดังนิดนึงนะ <laughs> ลุยเลยครับผม โหปั่นหญ้าไปเลยครับผม <laughs> นี่ปั่นเลยเก็บขอบไปเลยครับผม ซึ่งเอาตรงถ้าปั่นแบบนี้มันจะอันตรายนะเพราะว่ามันเอียง โอ้ดูดิ <laughs> ลุยไปเลยอ่ะ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่โอ้เดี๋ยวแป๊บนึง โอเคครับผมไปเลยไปเลย ปั่นไปเลยนะทุกคนนะ กำจัดหญ้าขอบขอบก่อน โอ้เล็กมากดูดิลุยเลยอ่ะ <laughs> ซึ่งของจริงมันจะมีประตูเป็นลูกกรงนะเพราะว่าที่ผมไม่ได้วาดมา <laughs> ยังไม่วาดเลย ก็ตามที่บอกไว้ต้นคลิปนี่แหละยังวาดไม่เสร็จ 100% นะ โอ้โห ดูข้างหลังเห็นไหมโอ้มีรอยปั่นด้วยเห็นไหม รอยโคลนกระเด็นด้วยอย่างเท่เลย นี่ เอียงมากอันตรายมาก <laughs> เพราะว่าต้องปั่นขอบๆทิ้งอ่ะเพราะว่ารถตัดอ้อยมันตัดไม่ได้นะทุกคน โอ้โหลุยอย่างเดียว <laughs> บอกเลยว่ากลับไปนอนคันทั้งคืนน่ะ ว่าอ้อยมันคายมากนะทุกคนนะมันคันคายมากเลย เปิดเลยครับผม โอ้โอ้ อีกเบรกก่อนเบรกก่อนเบรกก่อนเดี๋ยวอันนี้ยังไม่เสร็จนะเดี๋ยวผมจะขอปั่นไปเป็นร่องเป็นร่องเลยแล้วกันเดี๋ยวผมจะเริ่มสร้างร่องไว้เลยนะทุกคนนะ นี่เดี๋ยวผมขออนุญาตวิ่งทะลุตรงนี้เลยวิ่งไปทะลุสุดนู้นเลยนะทุกคน นี่ไปเลยครับผม นี่ปั่นร่องอ้อยเลย นี่ครับผมดูข้างหลัง <laughs> หลังก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะ โอ้โหดูดิ ลุยลุย <laughs> มองไม่เห็นทางเลยอะ นี่เลยครับผม ปั่นไปเรื่อยๆเลยนะทุกคนนะ <laughs> ดูเศษดินดิดูมันกระเด็นเห็นไหม ดูดิ <laughs> โอเคโหสุดแล้วครับผม โอ้โห มองแทบไม่ออกเลยทุกคนนะ <laughs> เฮ้ยเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมว่าผมมาปั่นแปลงนี้แล้วกันนะทุกคนนะผมรู้สึกว่าอ้อยแปลงนี้มันโตไปแล้วมันดูยากอะทุกคนเนาะโอเคเดี๋ยวผมว่าผมย้ายแปลง <laughs> เดี๋ยวค่อยมาปั่นแปลงนี้ก็ได้เรามาปั่นแปลงนี้ก่อนเอาโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตปั่นเก็บหัวร่องก่อนนะนี่ ปั๊บ นี่ปั่นเลยครับผม ปั่นเก็บหัวร่องไปเลย เดี๋ยวผมจะปั่นไปกลับนะเผื่อรถกลับด้วย <laughs> นี่ครับผมโอ้ปั่นได้ละเอียดมากทุกคนอันนี้แค่รอบ200นั่นเนี่ย <laughs> ถ้ารอบ500นี่เอ้ยผมจำไม่ได้มีรอบเท่าไหร่บ้างวะ500 200ประมาณนี้ทุกคน ไม่ได้ขับนานแล้ว <laughs> นี่ครับผม โอเคครับนี่เดี๋ยวผมขออนุญาตปั่นเก็บขอบก่อนนะ เก็บขอบตรงนี้เลยครับผม นี่ ดูเท่มากทุกคน ปั่นไปเลยปั่นไปเลย อู้มีต้นหญ้าด้วยเห็นไหมสังเกตดีๆมันจะมีต้นหญ้านะเห็นไหมเมื่อกี้นี้ <laughs> มันจะกลมกลืนมาก เดี๋ยวเราปั่นไปเลย โอ้อ้อยแปลงนี้หญ้าเยอะมากเพราะว่าผมไม่ได้ฉีดยาไปนะทุกคนนะ ไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าฆ่าแมลงก็เลยแบบหญ้าก็เลยเกิด โอเคครับผมนี่ปั่นไปเลยครับผม นี่ปั่นไปครับผมปั่นไปเลย โอเคเดี๋ยวขอบฝั่งนั้นเราค่อยเก็บนะ เดี๋ยวเริ่มปั่นเป็นร่องไปเลยนะทุกคนนะ <laughs> นี่ โอ้ดูดิ ร่องนี้ก็จะห่างประมาณ1 เมตรนะทุกคนนะ เท่มากครับผม <laughs> เฟี้ยวจัดเลยดูดิลุยป่าอ้อยเลย นี่ดูข้างหลัง โอ้มีดินกระจุยอ่ะ <laughs> นี่ครับผมปั่นไปเลย โอ้รู้สึกว่าจะปั่นเบี้ยวนะ <laughs> นี่ก็เป็นการปั่นครั้งแรกในเกมนะทุกคน <laughs> โอเคครับผมนี่ประมาณนี้ นี่เดี๋ยวผมจะสร้างร่องเองเลยนะทุกคน โอ้ยเดี๋ยว <laughs> โอ้มันเร็วมากคลัตช์มันแข็งมันปล่อยเวลาปล่อยมันปล่อยไป นี่ครับผม เนี่ยเวลารถตัดอ้อยมาตัดเนี่ยมันก็จะตัดเป็นร่องไปพอดีเลยนะทุกคนนะ ตัดไปเป็นร่องแบบพอดีเลยครับผม นี่ปั่นไปเลยลูกพี่ <laughs> อย่างเฟี้ยวเลยนะทุกคน รู้สึกว่ามารอบนี้จะตรงกว่านะเดี๋ยวผมจะเอาแบบนี้เป็นหลักนะทุกคน <laughs> เห็นไหมมีต้นหญ้าด้วยคือ โอ้โห <laughs> ปั่นอ้อยทิ้งไปเลยเมื่อกี้นี้อะไรวะ แนวหางขึ้นด้วย โอเคครับผมนี่ แล้วก็จะปั่นยาวๆไปเลยนะทุกคนนะไล่ไปนี่ก็ประมาณ7ไร่5ไร่ประมาณนี้แหละ เพราะว่ายังไม่วัด GPS ดูนะ <laughs> ผมว่าก็น่าจะปั่นแป๊บเดียวแหละเนาะ แต่ว่าดูไปดูมาก็ไม่น่าจะแป๊บแล้ว <laughs> ปั่นไปเลยครับผมบำรุงหน้าดิน กำจัดวัชพืช โอเคครับผม นี่อย่างเท่เลย <laughs> เท่จัดเลยทุกคนดูดิ มันจะเหลือกี่ร่องวะเนี่ยถ้าเราปั่นเสร็จ นี่ไปเลยครับผม ตรงไหมเนี่ย <laughs> ต้องปั่นให้ตรงนะทุกคน ถ้าไม่ตรงเดี๋ยวมันจะเหยียบอ้อยเอา แต่นี่ก็เหยียบไปเยอะเลยนะ <laughs> นี่เอาเลยครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวหางขึ้นก่อน <laughs> นี่ดูมาดูความละเอียดนะทุกคนนะ โอ้โห ดูดีดินแบบปั่นแบบละเอียดไปเลยอ่ะ <laughs> อย่างเท่เลยนะทุกคน ก็จะประมาณนี้ครับผม ไปเดี๋ยวเราไปปั่นต่อให้มันเสร็จก่อนนะทุกคนนะ นี่ครับผม เดี๋ยวผมจะเข้าร่องนี้ต่อเลยนะ นี่ครับผม ในลงหางปั่นเลย <laughs> นี่ปั่นไปเลยครับผม โอ้ดูดิ ดูดินดิ <laughs> อันนี้ดีนะมันเป็นดินแห้งนะทุกคน แต่เป็นดินเปียกนี่โอ้โหต้องไปเซาะตรงที่มันปั่นอ่ะ <laughs> เซาะหางอ่ะเซาะดินออกอ่ะ โอ้โหดูดิดูมุมนี้ดิ <laughs> ไปครับผมนี่ โอ้ตรงนี้หมดพอดี โอเคครับผมไป นี่ดิดูต้นหญ้ามันมีต้นหญ้าด้วยนะ เห็นไหม <laughs> มันมีต้นหญ้าอันนี้ไม่ใช่ต้นอ้อยนะทุกคนนะ ไปนี่แหละตัวแย่งสารอาหารจากอ้อย <laughs> โอเคครับผมนี่เดี๋ยวเข้าร่องนี้เลย นี่ไปเลยครับผม จริงๆแล้วเราก็ต้องมาปั่นอ้อยที่ยังไม่โตเลย นี่โอ้เท่จัดเลยทุกคนดูดิ <laughs> เลยครับผม นี่เลยครับผมเราต้องคุมพวงมาลัยให้ดีนะอย่าพยายามอย่าให้มันเบี้ยวจนเกินไป <laughs> โอ้ร่องนี้รู้สึกว่าจะตรงนะทุกคนนะ นี่หูเท่จัดเลยดูดิ <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวปั่นตรงนี้ต่อเลยเหลือนิดเดียวนะไม่น่าจะเหลือเยอะ ไปเลยครับผมนี่ ดูดิ <laughs> ถ้าปั่นไล่แปลงเล็กก็จะประมาณนี้แหละมันจะมองเห็นง่ายนะทุกคน มันจะไม่มองยากเหมือนไอ้ไล่แปลงใหญ่ ไป นี่ โอเคเดี๋ยวผมขอวนตรงนี้ให้มันเสร็จก่อนเลยนะเสร็จไปเลยเนี่ยระวังมันคว่ำนะลูกพี่นะ โอ้ท่อท่อท่อ <laughs> ปั่นท่อไปนี่ใบมีดแตกเลยนะ <laughs> โอเคครับผมน่าจะประมาณเท่านี้แล้วกันนะตรงนี้ โอเคเดี๋ยวผมไปต่อฝั่งนู้นให้มันเสร็จเลยนะทุกคนเดี๋ยวปั่นเก็บหัวร่องก่อน <laughs> โอเคนี่ ปั๊บยังให้ตรงนะลูกพี่ ไปเลยครับผม ปั่นร่องอ้อยกัน <laughs> นี่อย่างเท่เลยทุกคน อุ้ยปั่นตรงไหมเนี่ยว่าแล้วปั่นเบี้ยว โอเคไม่แล้วผมเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บที่หลัง นี่ก็เป็นการปั่นครั้งแรกในเกมแหละก็อาจจะมีเบี้ยวบ้าง <laughs> นี่ครับผม โอเค ผมคิดว่าน่าจะเหลือประมาณ5รอบนะทุกคนน่าจะประมาณ5รอบแหละ นี่เดี๋ยวดูมุมมองภายในด้วยทุกคนเห็นไหมเหล็กกั้นก็จะมีประโยชน์ตรงที่มันจะช่วยดันอ้อยเห็นไหมก็จะมีประมาณนี้นะทุกคนประโยชน์ของเหล็ก ไม่ให้แบบรถเรามันเหยียบอ้อยเยอะเกินไปนะ นี่ครับผมข้างหน้าประมาณนี้เลย <laughs> โอ้โอเคครับผม ตัวเล็กเข้าร่องอ้อยได้ดีมากเลยทุกคน <laughs> เพียวจัด แล้วตัดอ้อยมาตัดก็จะตัดง่ายขึ้นนะ เป็นร่องดีมากเลยแบบนี้ นี่ปั่นยาวๆไปเลยครับผม ดูข้างหลังดูข้างหลังนี่ <laughs> ลองนี้ตรงนะทุกคนนะไม่เป๋นะ <laughs> โหขึ้นมาสูงเลยลูกพี่ นี่โอเคครับผม นี่ขอเล็งให้ตรงนะ <laughs> โอ้ชอบดินตรงนี้มากเลยทุกคน <laughs> มันกระเด็นสูงมากเลย กระเด็นกระดอน โอเคครับผมโอ้เดี๋ยว รถไหลรถไหล รถไล่รถไล่ ดูดิ ปั่นนี่ความกว้างก็เมตร 20นะทุกคน ไม่แน่ก็อาจจะประมาณเมตรนิดๆนั่นแหละ โอ้ท่ออีกแล้วเหยียบท่อไปเลย <laughs> นี่ครับผม โอเคเดี๋ยว ปั่นข้างหน้ากันต่อเลย โอ้ขึ้นแบบนี้เลยลูกพี่อันตรายมากแน่เฉียงอย่างเงี้ย <laughs> นี่เท่จัดเลยดูดิ <laughs> โอเคปั่นอีกรอบหนึ่งนะทุกคน ก็น่าจะเสร็จพอดีครับผม โอเคนี่ อู้ล้อเลอะเลย <laughs> อู้ต้นไม้ต้นไม้ระวังอู้ต้นไม้ตัวนี้ต้องมาเอาออกแล้วมั้งนี่ เนาะ เอาตัวนี้ปั่นไปยังวะ น่าจะปั่นแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวขอปั่นวนอีกครั้งหนึ่งละกัน นี่ เดี๋ยวอย่าจอดก่อนนะทุกคนนะ <laughs> นี่โอเคจอดตรงนี้เลยละกันโอเคครับผมก็คลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะทุกคนแล้วก็มาปั่นร่องอ้อยนี่โอ้โหก็ประมาณนี้เลยเป็นร่องสวยๆแบบนี้เลยทุกคนอาจจะมีเป๋บ้างนะเพราะว่าเป็นการปั่นครั้งแรกของผมในเกม <laughs> โอเคผมก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมมากๆเลยครับผมฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเล่นรถอะไรก็รอชมกันครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ